เป็นลายเพ่ครับเห็นครับ ลายเพ่ครับ นี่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  เจอแล้วครับ โอ้นี่เห็ดขลานครับเนี่ย บานหน่อยละ นี่เป็นเห็ดข้าวมิ้นน้อยครับ เนาะ จีใหญ่แล้วครับนี่ครับ สวัสดีครับวันนี้มาป้ากับผมทำแล้วนะครับหมอมักคนเมืองเหนือสองครับ นี่ ผมก็จะป้าพ่อแม่พี่น้องเขามาเก็บเห็ดนะครับเนาะ ว่าจะได้ได้ได้รอติดตามชมครับเห็ดจะอยู่แถวๆนี้ครับเนาะ นะครับว่าเป็นปลาเห็ดครับตรงนี้ครับ ฝนตกมาแต่คืนครับ ว่าจะมีเห็ดกันพอคอครับเนาะจะรอติดตามครับเนาะ ไปไปกันเลย ปลาเห็ดครับ ไป รอพอครับได้ไปได้ก็ว่ากันทำกำนะครับเนาะ ไปเอาเงินหัวไว้นี่เนาะ นะครับ จะรอปะเฮ็ดเดี๋ยวผมจะถ่ายให้พร้อมกันนะครับเนาะ น้องสาวผมก็จะเลาะทั้งเทอมมุนครับ ป้าก็ ไหนพอแล้ว ฟันไม่ก็ได้หรอ นี่ครับเฮ็ดครับ โอ้บานหมดครับเจ้า ได้ได้บานไปไงเจ้า ไป ไปล่ะ ไหนพอแล้ว ตาดีเหรอน้องสาวนี่ ไปแล้วครับ บานก็ก็ว่าเป็นจี โอ้เป็นจีครับตรงนี้ครับ เหรอ โอ้ เห็ดขะเหลียงครับเนี่ย เห็ดขะเหลียง ไปไปกันต่อเลยครับ เดี๋ยวให้น้องน้องสาวผมเก็บครับ เจอนี่มาแล้วครับ อันนี้กำลังออกเลยครับ โอ้ น้อยอยู่ครับนี่ ว่าเด้อ ดู อันนี้ครับนี่ นี่กำลังบุญดินออกนี่ นี่เห็น ออกครับนี่เห็นครับดู นี่ครับนี่ โอ้ นี่ครับดูโอ้บุญดินออก นี่ น้องน้องเฮ้ยน้อง เฮ้ย จีแล้วครับนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ห้าครับอันนี้เป็นไข่ครับ ไข่น้อยครับ นี่แฮมก็พอแล้ว อย่างนี้ละ มาออก โอ้ อันนี้มัน
โอ้
หกเอออันนี้แข่งแข่งพุทธยมเป็นยังไง
เป็นยังไง
แข่งพุทธครับผมเคลียร์เลยตะกี้
คุณน่ะคุณเป็นก่อนปุ่นเนี่ย
เฮ้ย
เดินตรงไปฮันแล้ว เดินตรงไปปุ่นหรอ
นี่นะครับ
ที่ต้นไม้สองแง่มเนี่ยแม่นก่อ
ไหนอ่ะ
เดินตรงไปที่ต้นไม้สองแง่มเนี่ย
ตรงเงียบนี่
แม่นก่อละฮะ ใช่ค่ะ
ไหนอ่ะ
ขึ้นต้นไม้
มีแล้วไป
มันมีมีดน้อยเนาะ
น้องมิดน้อยตัวไอ้กี่
เป็นน้ำแบบ
ไข่น้อยอยู่
ไข่ ไข่ นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออนี่ไง
อะไรเนี่ย อ๋อนี่เหรอ
หลังออกครับเห็ด
ปล่อยมันบานหีแก เอาแล้วกัน
เอาแล้ว ฮะเอาก็แข่งแข่งมันนะพูดนะ
มีคนเข้าตีห้องกันเจ้า
นี่ อ๋อพูดหน่อย
ที่เขาจะเดินเกี่ยวไปไหน ไป
ไป
ก็จะลงไปข้างล่างนี่นะ
ไปไปเลย เดี๋ยวผมปะผมก็จะทายให้พอเห็นครับเนาะ อยู่บนดอยครับตอนนี้ครับ ป่าเห็ดครับ ใครอ่ะ
มาคนเดียวแหละ เออเอาของ
เออนี่นี่บ้านวัดดู
บ้านหมดอ่ะ บ้าน เจ้า
ฟัง
เสีย
บ้านหมดฮิต อ่ะ
เอามาจาลำไป
เอาอย่าง
มาจาลำไปเนาะ ตรงมาเร็วกว่านี้เห็นไหมเนี่ย โอ้ยเขาเนาะ ดู ดูนะดูถุง
นี่ครับนี่อันนี้กำลังเป็นจีครับเนาะ เหมาะเลยครับเนี่ยอยู่เป็นต้นไม้ครับ นี่ ในกูมันมีก็ เอากูเนาะ
กูมันบ่มี คืออันติบานๆตะกี้ไงกูมันน่ะ
เอาเอาเลย
อะไร คือแต่
ส่วนนี้ก็ มันได้ซับไม่เขียว
เอาตีนเคลียร์ไปเลยเด้อ อยู่ข้างหลัง
นี่เหรอทั้งหลุมมันมีเหรอพอละ เสร็จแล้วครับเห็ดครับ นี่ อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับ เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ ไงแต่
อ่ะมาเก็บ
มีอันเดียว
อันเดียว เน้นๆ ลอย สาวผมป้านี่มาครับเฮ็ดครับ ไหนวะหรอ นักกะ โอ้ ดอกเดียว
เออ มีเปื่อนว่ะต้องอยู่ตามมันนี่แหละเปื่อนมาแล้ว
เฮ็ดคลานครับ
หาเปื่อนแล้ว อืม เปื่อนอยู่ไหน อยู่ตามเนี่ยเปื่อนแล้วนะ
ย่ำใส่เยอะครับหมู
โอ้
การรอบๆ คือปื้นใบไม้ครับ นี่ครับ
มันจะขึ้นทำไม
คือปื้นใบไม้ครับนี่ แต่ว่าบาหันคือว่าย่ำใส่ครับนี่
อ๋อสงสัยจะเป็นเปื่อนนั่นอะไรลง
ไหนไหนไหนดู อู้บานมันเฮ็ดปะ แล้วแล้วครับเละแล้วครับบ่เอาแล้วเนี่ย ไหนไหน ไหน ป้าไหน ดู
มันน่าจะสไลด์ลงดอยมา นี่ไง
อ่ะ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
ไหนครับ
นั่นน่ะเห็นปะ
นี่
มันจะออกก็คือแบบเรื่องเสียง
ครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนหมายใหม่นะครับเนาะ บ่มีแล้วครับ ดอย แกนนี่บ่มีแล้วครับเฮ็ดครับ ไหลโละหมดแล้วครับ รถผมมันจอดท่านครับรถเคียง จอผมออกมาแล้ว จะรอติดตามชมแห่งหมายนะครับเนาะว่าจะมีก่อเห็ด รอติดตามครับ ครับตอนนี้ก็มาถึงหมายใหม่แล้วครับเนาะ ไปละ จะมีก็เพราะว่ามีบ่ฮู้นะครับหมายใหม่นี่ครับ จะรอติดตามครับเนาะ เป็นลายเพ่ครับเห็ดครับ ลายเพ่ครับนี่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  เจอแล้วครับ อุ้ยหมด เริ่มจะหายากแล้วครับเฮ็ดครับตัวนี้ครับ บปะเลยครับ เสียมขนาดครับ ปะเลยครับ ไม้นี่ครับ ปะจีเดียวครับตะกี้ครับ เอาละครับเรามาปะนี่ครับ โอ้นี่เฮ็ดขลานครับเนี่ย บานหน่อยละ ครับ
มีดน้อยกับแม่นะ
น้องสาวผมปะเฮ็ดขมิ้นนี่ครับ นี่เป็นเฮ็ดขมิ้นน้อยครับ เนาะ
ตั้งตั้งนอกมันถ้าจะนอกอยู่นอกที่เขาเห็นน่ะ
อืม
จะเอาก่อน
นี่ครับฟ้านี่เห็นดอกแล้วครับ เฮ็ดขะเลียง <laughs>
บ่เอาก็จะเป็นเอาอะมะ
อ๋อจำเป็นเอาครับเนาะ เสียมครับ หายากขนาดครับ เป็นเอาแล้วครับ พระนิ่มแล้วครับเฮ็ด ขลานครับ อยู่ปืนใบไม้ครับโอ้โหดอกใหญ่ สีแล้วครับสีไง นี่ครับ โอ้โอ้ย
อ๋อข้างในหา
ฮะ
ขอเป็นคนคน
อ๋อ
เออ หาขู่มาเด้อ
นะกูมันไม่หรอก
ทำไมมันมีขู่วะ ขู่มันต้องไหลลงดอยแน่นอนแล้วมั้ง
ที่ลุมนะ
เออ
เอาเก็บเก็บ
เขาจะข้ามไปหลายปุ่นก่อน
ไหน
เขาจะเดินอ้อมปุ่นก่อน
ค่อยๆก็เดี๋ยวลงมัน
เอามีดออกกันเหรอ มันเป็นเอามีดมันจะเป็น
ไหนโชว์หรอ จีใหญ่แล้วครับนี่ครับ
มา ต้องปาดตีนมัน จะบอล ไปจะไปตั้งไหนเรา ขึ้นเนี่ยอ้อมออกเลยบอก
ไหน จะลงนี่เหรอ
ไปตั้งไง
อ๋อ ไป
มาแล้ว
เจอเห็ดลมครับ กำลังออกครับ จีน้อยๆเลยครับ
ดู
นี่ครับถึงนั่นนี่ขาวๆนี่
นี่ก็เป็นตั้งนั่นเนี่ยไม่รู้อ่ะ
พอหรอมาค่ะ
เนี่ย
เนี่ยครับ
เนี่ย
นี่ครับขาวๆน้อยๆเลยครับ
ดู
นี่ก็ มันใหญ่อย่างนี้เนาะ ถ้าขึ้นบนนี่ เอาก็ไม่ลม
ขึ้นขึ้นได้แต่จะเอากัน ถ้ามันเขาหันมันมีจริงแล้ว เขาเลยเขาคุยมันเจาะยังไงเจาะ
เป็นเอาครับเนาะ
ดู ว่าอันนี้คือเห็ดลมฝน หน้าหนาวนี่จะออกอยู่นะ
ลมนะ
มันเป็นเห็ดลมเหมย ข้างหลังมันต้องมีหันอยู่แน่นอนเลยเป็นว่า
พระนี่เห็นสีแล้วครับเห็ดขลานครับ นี่ครับ อุ้ย จีไงแล้วครับ
มันจะไล่ลงดอยมา
ตะกี้ผมอันออกบนนั่นครับ ออกบนปุ่นครับ อันนี้สงสัยจะกิ้งลงดอยมาครับ
<laughs> ใครมีที่ลงดอย
กิ้งลงดอยครับ เห็ดขลานครับ สุดยอดครับ ป้าจีจะสาวจีนี่โทษโทษโทษ เห็ดพอง
ดู
โชว์โชว์โชว์ โอ้ฟ้านี่เห็นจีครับ สองจีครับ นี่เห็ดขะเหลียงครับ โอ้อยู่ปุ่นแหมดอกครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวผมใช้ให้พอ
นี่เห็ดขลานบานหมดเลย
เห็ดขะเหลียงครับ อันนี้เป็นเห็ดขลานครับหลุมนี่ครับบานหมดครับ บานอยู่ครับ เอาอ่ะ
เอา
มันเป็นเอาเนาะ
เอาส่วน คนที่แบบกำโต๊ะ มา
เอา
โอ้สไลด์ลงดอยไปเจาะมีด
เอา
เออ ไอ้ยา
มีมั้ง
เมียคือสภาพตอนขึ้นเลยเด้อ นี่มา เลาะไปก่อนเลาะไป
จิ้งอะไรครับดู
เลาะไป
ดอย บนบนมัน ลงมาไปหลุมเพ
เลาะ
น้องสาวผมอยู่บนมันดู จิ้งจิ้งครับดู จิ้งขนาดครับดอยอุ้ย
พอขึ้นทั่วมันแล้วนะ
กว่าจะปะจนบ่หอบครับ อุ้ยแมงไงนี่ ไปออกไปออกไป แมงกินครับ ทีนี่ อิดครับ เก็บย่ำไทยครับ น้องสาว โอ้โอ้ย
มันต้องไหลลงดอยมา
มันไหลลงดอยมานี่ เน็ต อ้าวเก็บ
อืม
ตัวละ
อียา
บินตั้งเลียงๆมาหน่อย เออนั่น นี่ เน็ตขนาด พระนิ่มสองดอกครับ
อุ้ยนิ่มดอกล้อกลายเป็น
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไหนก็ อันนี้หนึ่งจีหนึ่งจีครับ นี่หนึ่งจี เห็ดกระเลียงครับ เก็บ นี่ครับ หนึ่งสองดอก หนึ่ง สอง อ้าว เก็บไปครับ หายากขนาดครับเฮ็ดครับ กว่าจะป้านี่คือว่า เตียวเซียนี่คือว่าเปี้ยหมดครับ เดินมานี่ประมาณชั่วโมงครึ่งครับ ขาอ่อนหมดครับวันนี้ครับ หาเห็ดครับหาเห็ด ถ้ามาเจ้าเจ้าก็สงสัยจะได้นักอยู่ครับเพราะว่าผมออกบ้านมา ก็จะ สองสองโมงครับ ถ้ามาเจ้าเจ้านี่ถ้าจะได้นักอยู่ครับ พอละได้นักเหรอ นี่ครับ เครื่องถุงครับ
ถ้าเธอใช้ตังค์เหมือนร้าน
มีละอุ๊บดู เจอแล้วครับ อยู่ข้างกลางแต่เลยครับเห็ดนี่ เจอแล้วเจอแล้ว
ไม่กูไม่กิน สองล่ะ
อยู่ข้างกลางนี่ครับเห็ด
หนึ่ง
นี่
หนึ่ง
เก็บเลย
โอ้เป็นหินว่ะ โอ้ เหลืองอลาม
เดี๋ยวเขาก็จะเปลี่ยนที่ใหม่นะครับเนาะ ที่นี่บ่มีละ เขาหากันตั้งแต่เจ้าแล้วครับ ไปละ เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่ใหม่ครับ ครับเดี๋ยวเราติดตามครับ หลังจากที่เขาหาเห็ด ดอยเหมแก่นมาได้สักกำนะครับเดี๋ยวเขาก็จะออกกลับบ้านกันแล้วนะครับเนาะครับตอนนี้ครับ ก็เป็นเวลา ประมาณ สี่โมงครึ่งแล้วครับ พอครับเดี๋ยวเขาก็จะออกกลับบ้านกันแล้วครับ เดี๋ยวไปติดตามชมว่าได้เฮ็ดดักเฮ็ดน้อยที่บ้านนะครับเนาะ ครับเดี๋ยวเราติดตามครับไป ไปเลย ครับตอนนี้เขาก็มาถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะล้างเห็ดนะครับเนาะ
โอ้หมุนนี่เป็นแค่ขาเลี้ยงหมุน
ผู้ชมครับ ชมเห็ด
จะไปไหนมา
ไปตุกี้เดีย
ลูก
ถ้าเปิดไปเจ้าในหมอนห้อง
ดีกะ ดีกับมันได้หนัก
ตั้นโหดเหน่า
ในบอกเอาเนี่ยไง
ให้บ้านเปิดบอกอ่ะ
แค่บ้านเขา
เนี่ยเฮ็ด เปิดเพิ่งอ่ะ
เออเนี่ยแกงลำแกงส้ม
เออน่ะ เออแกงลำ ตั้นโหดเออป้อโหดเหน่าไงไปเขาไปกินง่ายแล้วกะ ไปก่อนง่ายกะ
ก็ดีมันยังได้เนี่ยไป
กะเคล็ดน่ะ
เออมันออกเป็นมือ
มาติไปก่อนง่ายกะ ไปป้อมแหนมในทุกอย่างก็รอฟังเขาอัน
น้ำปูเดือดจนมาบุกไง
ครับสำหรับผลงานของเราวันนี้ครับ เห็ดครับ
ลง แล้ว
ครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็ขอตัวไปล้างเห็ดก่อนครับ สวัสดีครับ